เออโซเฟียคนแรกเลยเหรอโอ้ตายอันนี้อะไรอันนี้อะไรรุ่นเล็ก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  รุ่นเล็กรุ่นเล็กรุ่นเล็ก พ่อจูนครับเอาพ่อจูนขอบคุณครับขอให้แกรวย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 ขอให้แกแข็งแรงแข็งแรงโอ้ยเร็วเร็วเร็ว พี่ฟ้าเร็วพี่ฟ้าเร็วขอให้แกเฮงเฮงเล่นไปขอให้แกเฮงเฮง
รอบสองแล้วแจน
ไอ้บอลยังไอ้บอลยัง
ยัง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 
ยัง
เตยยังยัง เตยมึงต้องแบกต้องแบกเตยยังโหตายแล้ว
เอาใบเตยได้เยอะโซดได้แล้วเยอะเอาไปเลย
โอ้โห
ไหนแล้ว
คารยะคารยะแบงค์แดงคารยะ
ญาติเดี๋ยวรอสักครู่
คารยะคารยะ
รอสักครู่นะครับ
เอาไปสองใบเลยคนนี้เอาไปสองใบเลย สองใบเลย
ไป ครับ